Aloha สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile วันนี้ค่ะวันนี้ PUBG นะคะสามารถสร้างบ้านได้แล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะยังไงก็คลิปนี้จะเป็นการแนะนำนะคะ แต่ก็อาจจะผิดจะถูกก็ไปหาข้อมูลเอง <laughs> ผิดถูกก็ขอโทษด้วยนะคะ ไปดูกันเลยนะ
อันดับแรกนะคะเราก็เข้ามาหน้ากิจกรรมนะคะ นี่ตรงคำว่าสร้างบ้านพอกดเข้ามานะคะ เราจะเห็นเหรียญที่มันวิบวับวิบวับเห็นไหมคะนั่นคือเหรียญที่เราจะเอาไปสร้างบ้านหรือว่าอัปเกรดบ้านนะคะ เราจะได้รับเหรียญทุกการเช็คอินในแต่ละวันนะคะ ส่วนทางด้านขวานะคะจะเป็นการแข่งขันก็คือได้รับเหรียญจากการแข่งขันนะคะ คือชนะ1แมตช์2แมตช์3แมตช์ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นการเข้าบ้านของเรานะคะ ให้ทุกคนนะคะ ปัดมาด้านนี้ เห็นด้านซ้ายไหมคะ ข้างล่างตรงลูกศรชี้นะคะ ก็คือบ้านของเรานะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กดเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ เห็นด้านบนไหมคะ จะมี UC นะ แล้วก็มีเหรียญซื้อบ้านนะคะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญสีทองทองม่วงๆนะคะ ก็คือใช้เป็นเหรียญที่ซื้อบ้านหรืออุปกรณ์การอัปเกรดบ้านของเรานะคะ ถัดลงมาก็จะมีความมั่งคั่งนะคะ ก็คือสามารถทำให้เราเนี่ยสร้างบ้านได้ต่อไปนะคะ ก็คือดูจากความมั่งคั่ง แล้วก็ตอนนี้แอนทำถึงเลเวล3แล้วนะคะ จากนั้นเราก็กดเข้าบ้านเราได้เลยค่ะ ข้างล่างขวามือนี้นะคะ ตรงเข้าบ้านของฉันกดเข้าไปได้เลย
ตึงมาหน้านี้นะคะก็คือมาดูบ้านของเรานะคะ นี่เพิ่งเวล3นะ สร้างโดยแบบว่า ตามงบประมาณ อันนี้จะเป็นผู้ดูแลบ้านนะคะ เราสามารถทักทายคุยกับเขาได้หรือว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบ้านได้เกี่ยวกับบ้าน
Can I help?
นี่ข้อมูลของบ้านนะคะ สามารถถามเขาได้การสร้างบ้าน แล้วก็ตัวละครคนที่ดูแลบ้านเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วย แต่ว่าต้องเข้าไปตรงที่หน้าก่อสร้างก่อน อันนี้คือบ้านของแอนเองนะคะ ก็คือ เรามันยังจนอยู่นะ <laughs> นี่เป็นไง อันนี้คือเกาะส่วนตัวของเรานะคะ ทุกคนที่เล่น PUBG นะคะ ก็จะมีเกาะส่วนตัวนะทุกคน นี่ อันนี้คือพื้นที่ที่เราสามารถวางพื้นได้นะคะ ก็คือแอนปลดล็อกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแอนมาอธิบายทีนึง ว่ายังไง ติ้ง โอ้โห ที่นอน นี่เก้าอี้นี้สามารถนั่งได้ เอาเรื่องปะล่ะ เตียงสามารถนอนได้ เป็นไง นอนชิลใช่ อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่ง อันนี้จะเป็นไฟนะคะ เปิดได้มีแสงเล็กน้อยเห็นปะ นี่เป็น ตู้โชว์นะ ตู้เสื้อผ้าอะไรก็ว่าไป นี่ห้องน้ำ ดู ก็นอนแช่น้ำทั้งชุดไปเลยสิครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ชุดเรากันน้ำนะ ห้องน้ำแบบว่า outdoor นะ ยังไม่มีตังค์สร้าง <laughs> โอเค เดี๋ยวแอนจะมาในโหมดสร้างบ้านกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาในโหมดสร้างบ้านนะคะ ดูตรงคำว่าก่อสร้างเห็นไหมคะ ตรงมือตัวละครนะ กดเข้าไปเลย ติ้ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเราสามารถขยับและสร้างได้ทุกอย่างเลยนะคะ มีพื้นเห็นไหม วางได้ นี่ แต่ว่าต้องดูซ้ายบนนะคะ ก็คือเราสามารถวางได้กี่ชิ้น โครงสร้างแอนไม่เกิน 40 ชิ้น เพราะฉะนั้นแอนก็จะต้องลบ ว่าไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถบันทึกการสร้างบ้านของเราได้นะคะ คืออุปกรณ์มันเกินนะ นี่ข้างบนซ้าย 8/8 40/40 แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ 13/30 ก็คือไม่เกินนี้ ที่เราสามารถนี่สีแล้วก็ ตรงวัตถุดิบนะคะ เพิ่มไปได้ ก็คือจะมีร้านค้านะคะให้เราซื้อ เราสามารถขยับได้หมดเลยนะคะ นี่เห็นไหม สามารถใส่ประตูใส่หน้าต่างใส่ก็ได้ที่เราอยากทำนะ แล้วก็อาจจะบันทึกไปด้วยก็ได้เห็นไหมคะ ขวามือ เล็กๆให้บันทึก พอบันทึกเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์เราไม่เกินนะคะ ดูจากด้านบน อุปกรณ์เราต้องไม่เกินที่เขากำหนด จากนั้นก็กดสร้างสิ่งก่อสร้าง จะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็กดตกลง กรุณารอจนกว่าการตรวจสอบสิ่งก่อสร้างจะเสร็จสมบูรณ์ ก็คือบางคนอาจจะแบบ เอ้ย ทำไมมันไม่บันทึกนะคะ ก็คือต้องรอนะ รอตรงนี้ก่อนห้ามไปไหน รอจนกว่าจะขึ้นสีเขียวว่าแบบ บันทึกสำเร็จแล้วนะคะ บ้านเราก็จะเป็นรูปทรงที่เราแต่งไว้นะ นี่คือเสร็จแล้ว สิ่งก่อสร้างได้รับการอนุมัติ แล้วเขาก็จะให้เรากดเข้ามาอีกครั้ง ติ้ง นี่เราสามารถเชิญเพื่อนมาบ้านได้นะคะ และบ้านก็จะเป็นแบบทรงที่เราได้จัดวางและบันทึกไว้ล่าสุดนะ แล้วก็การอัปเกรดบ้านนะคะ ก็คือเลเวล ก็คือทางด้านซ้ายที่เป็นเลข 3 เห็นไหม ตอนนี้แอนอยู่เลเวล 3 กดเข้าไป ถ้าทุกคนต้องการอัปเกรดนะคะ กดเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่าจัดการ ก็จะดูนี่ค่ะเลเวล ของแอนยังอัปเกรดไม่ได้นะคะ เพราะว่าความมั่งคั่งนะคะ ดูต้องสูงกว่า 200 เห็นไหม ของแอนแค่ 177 มั้ง ถ้าทุกคนความมั่งคั่งถึงตามค่าที่เขากำหนดเนี่ย ก็สามารถกดอัปเกรดได้เลย แต่ต้องมีเหรียญตามนี้นะ ตอนนี้แอนมีอยู่ 330 ก็อัปเกรดไม่ได้นะคะ <laughs> ความมั่งคั่งเรายังแบบว่าเรายังไม่รวยพอ ต่อไปนะคะ จะไปร้านค้าในความมั่งคั่งแอนได้แค่ 178 นะ ต่อไปจะไปร้านค้า นี่ซ้ายมือ ตึง กดเข้าไป แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็จะมีนะคะ คนมายืนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเคาน์เตอร์นะคะ การซื้ออุปกรณ์แต่งบ้านนั่นเอง นี่ก็จะเป็นของที่เขาโชว์นะคะ สามารถซื้อได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบว่าเสี่ยงโชคได้นะคะ มีเพื่อนหมุนเหรอ นี่ ก็จะมีราคาแล้วก็คือซื้อได้เลย ของพวกนี้ก็คือ จะมีเสียงดนตรีนะคะ จะเป็นบางชิ้น เนี่ย อันนี้ก็จะมีเสียงดนตรี ไปดูที่แคชเชียร์กัน นี่กดพูดคุยนะคะ ซื้อไอเทม นี่อุปกรณ์ เห็นไหมก็จะมีเหรียญอันนี้เหมือนกัน สีม่วงๆเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเติมมั้ง <laughs> นี่ค่ะ อุปกรณ์พวกนี้นะคะ ก็คือจะเพิ่มความมั่งคั่งของบ้านเราได้ คือยิ่งแพงความมั่งคั่งก็ยิ่งเยอะ ความมั่งคั่งจะอยู่ซ้ายมือ เห็นไหมคะ 20 พอเลื่อนมา นี่ก็ 20 นะ เพิ่มความมั่งคั่งของเราเพื่อที่แบบเราจะสามารถอัปเกรดบ้านได้นะ อันนี้ของขวัญก็คือเราสามารถซื้อเพื่อไปให้ผู้ดูแลบ้านนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องให้ของขวัญเขาเพื่อเป็นการอัปเกรดผู้ดูแลบ้านของเราเหมือนกัน โอเค เรายังไม่ซื้อเพราะว่าเรายังไม่มีตังค์กลับบ้านก่อน ถ้าเราอยากให้ของขวัญเขาเนี่ยเราก็สามารถให้ได้นะคะ นี่ อันนี้แอนอัปเกรดเขาคือให้ของขวัญจนเป็นเลเวล2ละ มีท่าทางมีแชทเสียงนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนผู้ดูแลได้ซ้ายมือด้านบนนะจะมีผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้แต่แอนไม่เปลี่ยนนะเอาผู้ชายนี่แหละ <laughs> แล้วเราก็สามารถไปแอบดูบ้านเพื่อนได้ด้วย กดตรงคำว่าเพื่อนนะคะ ซ้ายมือ เห็นปะนี่ไงไอ้บ้านพี่ก้อยนะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ก็คือกดตรงนี้ได้เลยนี่ บ้านของบัตเตอร์ฟลายก็คือกดเข้าไปได้เลย แล้วก็จะไปบ้านเพื่อนนะคะ นี่เดี๋ยวพามาดูรอบบ้าน ก็คือทุกคนจะมีเกาะส่วนตัวนะคะ นี่คือต้นกล้วยนะแม่ตานีวันหลังมาขอหวย อันนี้คือใบกรอบละนะ ร้อนอากาศร้อน อันนี้คือว่ายน้ำได้นะ ลงไปว่ายน้ำได้ปกติ แล้วใหญ่มาก ด้านหลังก็มี โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพาไปดูว่าเราจะไปเอาเหรียญจากตรงไหนได้บ้าง โอเค กลับมาข้างหน้านะคะ ตรงเห็นไหมคะ กิจกรรมบ้าน กดเข้าไป บ้านในฝัน อันดับความมั่งคั่งร้านค้าบ้านกิจกรรมอะไรทุกคนสามารถเข้าไปในภารกิจบ้าน เห็นปะ ถ้าเราทำตามที่เขากำหนดมา เราก็จะได้ของขวัญ นี่ก็จะได้ของพวกนี้จะได้เหรียญนะคะ เพื่อไปอัปเกรดบ้านต่อ เข้ามาดูได้นะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยๆนะคะ ที่แบบว่าอยากบอกว่า PUBG สร้างบ้านได้แล้วนะ ก็มาสร้างบ้านด้วยกันนะคะ มาอวดบ้านกันว่าบ้านใครเนี่ยจะเป๊ะปังอลังเวอร์ <laughs> อลังเวอร์ <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาสร้างบ้านด้วยกันเยอะๆนะจ๊ะ